มาถึงทีมกุมนะคะ ทีมลัคนาราศีกุมนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะคะโทษค่ะในเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงกรกฎาคมจนถึงสิงหาคมเลยนะคะ 2564 เนื่องจากว่าแม่หมอโซมาทำช่วงครึ่งเดือนแล้ว แต่ว่าจริงๆวันนี้ 17 กรกฎาคมเนี่ย เดี๋ยวดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วนะคะ กุมคือผู้ที่เกิดระหว่าง 22 มกราคมถึง 21 กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบลัคนาราศี ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ แบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คนโสดคนมีคู่มีแฟนก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ 10 ไม้ Knight of Swords อัศวินดาบ 7 เหรียญ อัศวินขอโทษค่ะ เป็นเพจ เป็นมหาดเล็กหรือว่าเด็กเด็กน้อยถือไม้หัวกลับ คนโสดนะก็มีความ มันไพ่เรื่องงานซะเยอะอะค่ะ เรื่องงานหนัก ตอนนี้ก็แบกอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ชีวิตก็จะแบบว่าเหมือนภาระเยอะเหนื่อย หรือว่าหมายความว่าเราทำงานเยอะมาก ๆ ก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ไพ่พลังงานความรักอะไม่ค่อยเด่นนะคะ คือรู้สึกว่าคุณน่ะมีปัญหามีอะไรในเรื่องงานอะไรที่ต้องเข้าไปแก้เหนื่อยนะคะ ก็เหนื่อยแล้วก็มีความเครียดความกดดันซะเยอะในเดือนนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ บางทีเราดูเป็นเดือนๆไปเนี่ย พลังงานมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมา รักหรือ love อะไรกันตลอดเวลานะคะ แต่ไพ่ขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าขึ้นเป็นพลังงานแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะต้องมีการหยุดพักบ้าง แล้วก็มีการสมดุล มีการ healing ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คนลัคนาราศีกุมรู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อย รู้สึกช่วงนี้เหนื่อยแล้วอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันแบกไว้มันไม่ไหวอะมันไม่ไหว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดถามว่า จะมีใครเข้ามาไหม คือยังดูแล้วไม่ใช่โอกาสเหมาะ คนที่หวังว่าจะเข้ามาหรืออะไรหรือที่รอเนี่ย ก็แม่หมอคิดว่าไม่นะคะ ไม่ดูน่าจะห่างกันไปแล้ว น่าจะห่างกันไปแล้ว ห่างกันกลายเป็นคนรู้จักคนคุยมีทักบ้าง แต่ว่าอย่าไปคิดว่าถ้าเป็นเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ หรือคนที่คุณคิดไว้อะไม่ต้องไปรอ คือจริงๆ คุณมีเรื่องอะไรคิดอะไรมากพออยู่แล้ว เดือนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะ สบายๆไปก่อนนะคะ เดือนนี้คนที่จะช่วยปลอบประโลมคุณได้คือเพื่อนของคุณนะคะ มีอะไรก็บางทีคุยกับเพื่อน ปรับทุกข์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็พอที่จะผ่านพ้นไปได้ คือฝั่งนี้แล้วคนโสดลัคนาราศีกุมอาจจะเพิ่งแบบเซ็งอ่ะไม่มีแต่งงานอ่ะ ก็ช่วงนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ต่อให้คนเข้ามาก็ยังไม่ค่อยดีอะค่ะ พลังงานของเขาแบบว่า เป็นอัศวินดาบธาตุลมอะมิถุนตุลกุมอย่างเงี้ย แม่หมอว่า เขามาแบบรวดเร็วอะมาแบบฉาบฉวยมาแล้วก็ไป ถ้าไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการเขาก็ไป นะคะ มันยังไม่ใช่พลังงานแบบ long term ระยะยาวหรือว่าจะมี commitment อะไรนะคะ ในเรื่องของคนที่เป็นลักษณะของคนคุยๆช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเราพยายามหนัก พยายามอย่างมากอยากจะให้คือความสัมพันธ์มันอันนี้ดูแล้วความสัมพันธ์มันไม่ค่อยคืบหน้า ทำให้เราเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ คือคุณกับเขาอ่ะคือคุณอาจจะมีการถามเขาไปตรงๆอ่ะว่าตกลงยังไง ถ้าไม่ยังไงก็ไปต่อแล้วนะ อะไรประมาณแบบเนี้ย จริงๆ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะมี conversation แบบนั้นนะ แบบพูดแบบนั้นคือถาม เขาเรียกว่าถามเขาไปตรงๆ ถามเขาไปเคลียร์ๆแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณจะถามเขาไปตรงๆ ก็เตรียมรอรับคำตอบด้วยนะคะ เตรียมรอรับคำตอบว่าเขาอาจจะบอกว่าก็ยังเป็นเพื่อนกัน ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะ ยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจที่อยากจะถามหาความชัดเจนจากเขานะคะ ก็ให้เตรียมรับความ คำตอบของเขาไว้ด้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีคนเข้ามานะเพื่อนๆ คนทีมกลุ่มมีคนเข้ามา แต่ว่าคือเขาค่อนข้างจะรีบร้อนไงไม่รู้น่ะ ดูรีบร้อนดูแบบว่าบีบคั้นเราอะดูหลงตัวเองนิดนึงด้วยบางทีเหมือนเขาคิดว่าคุณจะต้องหลงเสน่ห์เขาคุณจะต้องชอบเขานะคะ แต่ว่าแม่หมอคิดว่าตัวสัญชาตญาณตัวคุณคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไหวเหรอเนี่ยทำไมดูกดดันฉันจังนะคะคนกุมเนี่ยจะมีความ aloofness หรือความไว้ตัวอยู่ลึกๆอยู่ด้วยแล้ว คุณอาจจะถอยออกมาได้นะคะ ถ้ายังไม่พร้อมกับคนนี้นะคะ ก็ดูเขาก็เล้าหรือกับคุณเหมือนกันนะอันนี้บางกรณีนะคะ <laughs> ทีนี้ใครที่คบกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ คือเดือนนี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างมีความเครียดเยอะในเรื่องของภาระหน้าที่การงานต่างๆนะคะ เห็น10ไม้ไหมคะ เห็น10ไม้เนี่ยทำให้อารมณ์มันอาจจะหงุดหงิดเหวี่ยงหรือปะทะกันได้นะคะ แล้วก็ไม่ทันใจนะคะ ถามอะไรไม่ตอบ ให้สั่งให้ทำอะไรไปซื้อของอะไรก็ไม่ทำ เรื่องอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณหงุดหงิดแล้วถ้าเราไปซักไซไล่เลียงไปถามอะไรมากมายเนี่ย ก็เตลิดเปิดเปิงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดการปะทะกันได้นะคะ คือ เนี่ยเป็นไพ่ มหาเล็กไม้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้คนรักหรือแฟนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คือเราก็อย่าไปกดดันเขามากแล้วกันในเดือนนี้เดี๋ยวแบบเหมือนกับว่า ก็จะเตลิดไปมันไม่ค่อยดี เดือนนี้เหมือนต่างคนต่างมีความเครียด ไพ่ขึ้นเหมือนว่าต่างคนต่างมีความเครียดกันและกันนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเป็นกำลังใจให้กันมากกว่านะคะ อ่ะลองดู เดี๋ยวแม่หมอโซใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ชุดเล็ก อันนี้หยิบให้ดูว่าแล้วมีสิ่งใดที่ราศีกุมทำได้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ไพ่มันจิ๋วนิดนึง เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ เป็น Three of Radical 3เหรียญหัวกลับ The Sun โอเค คนมีคู่มีแฟนเดือนนี้อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ <laughs> ใจเย็นๆนะคะ คือคุณอาจจะมีการคุยกันในเรื่องของการสร้างอนาคตจะซื้อบ้านซื้ออะไรหรือทำงานหาเงินเอาเงินมาลงด้วยกันจะลงทุนอะไรต่างๆ มีความขัดแย้งกันได้นะคะ ใครที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยค่ะ คุยเรื่องการวางแผนในอนาคตนะคะ หรือคุยเรื่องลูกก็ได้นะ ใครที่มีลูกมีบุตรแล้วอาจจะคุยกันในเรื่องของการศึกษาของลูกหรือแนวทางการเลี้ยงลูกอะดูอาจจะไม่ค่อยตรงกันนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย Three of Parasol นะคะ ก็ พยายามปรับ พยายามใจเย็นๆ คุณก็จะคุยกันได้ ก็จะหาข้อสรุปได้ แล้วก็คุยกันได้ รู้เรื่องกันมากขึ้นนะคะ กรณีของคนโสดนะคะ มันจะเป็นไพ่แบบ มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่า ตอนเนี้ยคือคนที่ ถ้ามีคนคุยอยู่อะค่ะ เขาไม่ค่อยจริงจังอะ ไพ่สามเหรียญหัวกลับนะคะ ดูแล้วไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะคะ ยังของเราเนี่ยยังไม่ใช่นะคะ ไพ่ The Sun เนี่ยของคุณนะคะ โอกาสความสัมพันธ์จริงๆของคุณนะเดี๋ยวรอตั้งแต่ปีรอหน่อยนะ ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ปี2ปีอะไพ่ The Sun นะคะ อนาคตมันเป็นไพ่อนาคตนะคะ3ถ้วยนะคะ แม่หมอว่าตอนนี้เดือนนี้ปีนี้หรือเดือนกระทั่งเดือนนี้พลังงานเรื่องโอกาสคนรักที่เข้ามาคุยเนี่ย พวกนี้ยังไม่ใช่มันเป็นคู่จรเป็นคนที่ผ่านมาผ่านไปอย่างเงี้ยมากกว่านะคะเพื่อนๆเนาะอ่ะเดี๋ยวมีไพ่ Oracle เรื่องความรักนะ ดูพลังงานให้หน่อยเป็นอย่างไร Codependency นะคะ Codependency ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณเห็นไพ่10ไม้ไหมคะ อันนี้เนาะ อันนี้ไพ่10ไม้แล้วนี่ได้ Codependency ก็มันเป็นภาวะแบบว่าเดือนนี้อย่าไปเรียกร้องมากเกินไป อย่าไปจุกจิก อย่าไปซักไซ้ไล่เลียงอะไรมากไปนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีความเครียดนะคะ อย่างที่แม่หมอโซบอกไปนะคะ แล้วก็คุณก็มีไพ่ Confidence is your key to success นะคะ ความมั่นใจนะคะ ความมั่นใจการคิดบวกต่างๆ ตอนนี้คนโสดหรือหลายคนอาจจะท้อแท้ในเรื่องความรัก เรื่องงานก็เหนื่อย ความรักก็ไม่ work เลย แม่หมอโซอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไพ่บอกว่า อย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะคะ ความมั่นใจเนี่ยมันคือการมองไปข้างหน้าเนี่ย มันจะช่วยเป็น key ที่จะทำให้เราเนี่ย เหมือนมีความคิดดีๆ มี self love มีพลังงานบวกกับตัวเองนะคะ ขึ้นไพ่ confidence อย่างนี้ขึ้นมา แล้วขึ้นไพ่เป็น page of wands นะคะ หัวกลับนะคะ แม่หมอคิดว่ามีใครบางคนที่ self จัดๆเนี่ย บางคนนะ มีใครบางคนที่ self จัดๆเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาหาคุณ ถ้าคุณยังไม่พร้อมเนี่ย แต่เขาค่อนข้างที่จะกดดัน เขาค่อนข้างที่จะ เล้าหรือเร่งรีบในความสัมพันธ์พวกนี้นะคะทำให้คุณเกิดความลังเลไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคนนี้จริงๆเราเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไพ่ flexible ขึ้นมานะคะ เดือนนี้ต้องยืดหยุ่นแหละนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่า ในเรื่องสถานการณ์ความรักเนี่ยต้องปรับกันไปก่อน ถ้ายังไม่มีใคร flexible คือตัวเรานะคะ ก็คือ ยืดหยุ่นอย่าไปยึดติดกับความคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปสถานการณ์มันเปลี่ยนได้ตลอด ถ้าเกิดเป็นคนที่กำลังพยายามแก้ไขความสัมพันธ์กัน ก็คือเขาก็บอกว่าต้องยืดหยุ่นต้องให้อภัยกันนะคะ ก็อย่าไป จ้ำจี้จ้ำไชหรือตีกรอบอะไรมากไป แม่หมอคิดว่ามันก็พอประคับประคองไปได้นะคะ โอเคนะคะ คน ทีมกุมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อีกเดือนหนึ่งใครเป็นทีมกุมก็มาคุยกับแม่หมอโซได้นะคะ โชคดีนะคะ บ๊ายบาย